สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับนะทางโซนเมืองไทยทางโซนเมืองลาวทางโซนยุโรปนะครับเนาะมื้อนี้พยีซีมาเที่ยววัดเขมรนะครับเนาะ คนหลายหลายพี่น้องผมครับ อยู่ติดกับปริทนเดี๋ยวจะพาเข้าไปเที่ยวปริทนอีกด้วยครับเนาะนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องก่อน นี่ครับพาหลานชายมาเล่นน้ำนะครับเนาะมาเที่ยวครับอากาศดีๆครับพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อ่ะอลิสสวัสดีครับพี่น้องก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็วอลิส
สัสครับ ด้วยค่ะบ๊ายบาย
นี่ครับ อากาศดีพี่น้องเอ้ยคนไหลเลยครับมื้อนี้ครับคุณ เราจะพาเข้าไปทางในนะครับแล้วหาของอยู่ของกินนะครับเนาะคุณ คุณครับทางไหนคุณเนาะ คุณครับ เป็นตาหนายบ่พี่น้อง ไปครับไปเที่ยวกับพระเยซี ยาวๆเลยครับวันนี้ สวัสดีพี่น้องมือนี่พามาเที่ยววัดเขมรนะครับเด้อ คนเถอะครับพี่น้องหลายมาทำบุญนะครับแล้วก็มาเที่ยวปาริสปาริทนนะครับเนาะสนามเด็กเรียนพาหลานมาเที่ยวนะครับเนาะนี่ครับ เบิ่งไปครับพี่น้อง เต็มเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปหาอยู่ของอยู่ของกินพี่น้องไปครับ กับพระเยซีครับเบรกไว้ ครับไปครับพูดละอุ้ยพี่น้องเลย
แยกแยกแยกใส่มือค่ะแม่
หลายครับหลายแน่พี่น้องเลย คนไหลพี่น้อง
แยกใส่มือจ้ะจ้ะ
อ่านะครับแล้วมาเที่ยวกับพระเยซีมื้อนี้ครับมาทำบุญ คนไทยมานี่หมดพี่น้องเลย
อลิส อลิส
พูดแล้วครับมึงดูเป็นตาหนายบ่พี่น้อง คนไทยมารวมตัวกันอยู่วัดเขมรหมดเลยครับเนาะมาอยู่ติดกับปาริโทนสัน เป็นที่ท่องเที่ยวใหญ่มาก นี่ครับเป็นพาเข้าไปทางในนะครับเนาะทางทางในวัดนะครับเนาะ ว่าจะมีอย่างกินแน่มี ของมาขายนะครับเนาะคุณล่ะ มันก็เล่นไพ่เล่นอะไรอย่างกันรู้หรือเพื่อนพี่น้องเอ้ยวัดนี้ เป็น สบายสบายชิวๆเลยครับเนาะนี่ครับ หาพี่น้องนะมาเที่ยวมากันกันเด้อ หลายคักหลายแน่ คนไทยมาอยู่ต่างแดนนะครับเนาะมาทำวัดอยู่นี่ครับมาได้กลับเมืองไทยเขากะ มามีทำบุญอยู่วัดเขานะครับเนาะ คลิปนี้ชมกันยาวๆเลยครับเด้อ เป็นตาหน่ายครับพี่น้อง ครับ ชิวๆเลยครับไปอากาศ ชมกันยาวๆเลยครับนะ นะครับ เป็นตาหน่ายแบบพี่น้องครับคุณ โอ้ย นี่ครับมาเบิ้งพี่น้องเฮ้ยของอยู่ของกินในไทยเฮาครับเบิ่งมี อะไรนะพริกทอด มะม่วง นี่ครับ นี่ครับสาวอคน บ้านนะแก่บ้านเดียวกันนะครับนางทุ่มนะครับเนาะ <laughs> มีของกินเต็มเลยครับปนปลาหมึกแห้ง แหนมจุ ของเขานะครับแล้วน้ำพริกหอยดอง โอ้หลายคักหลายแน่พี่น้องเฮ้ยครับเจ้าของร้าน นี่ครับ เป็นตาหน่ายว่าพี่น้อง พามาชมนะครับเด้อคุณเหรอครับโอ้ยเป็นตาสอนนะพี่น้องครับ มาเลยครับเด้อทางโซนเมืองไทยทางโซนเมืองลาวครับทางโซนยุโรปแล้วครับเนาะปญีซี พาเที่ยววันนี้ครับ
ไม่ใช่สิเจ้าข้าให้เขาอย่าง เจ้าก็ทำท่าถ่าย
นี่ครับเจ้าของตัวจริง
อุ้ยเจ้าของตัวจริง ญาติเนี่ยญาติตัวจริง
จำจำ หันหน้ามาดิจำ <laughs> ครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ย มาครับมาเที่ยวน้ำกันพี่น้องเอ้ย ชุมนุมคนไทยในฝรั่งเศส ครับของอยู่ของกินไม่หมดทุกแนวพี่น้องเอ้ยคน มีหอดผักกระแยงขาย มาพี่น้องมาครับมาเที่ยวครับมักก็จะลืมด้วยครับเด้อฝากไล่ให้น้ำแน่พี่น้องเลย <laughs> นี่ครับ เต็มเลยพี่น้องเลยขนมข้าวต้ม ของไทยๆเรา พี่น้องเอ้ยคนไหลพี่น้อง อากาศดี เออครับ พีซีที่ ถ่ายทำให้พี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับเนาะว่าอีอย่างแน่นะครับเนาะ ของโยของกินครับพุ่นน่ะญาติกันเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งแมงเสดิ้งทั้งแมงกิลีดพี่น้องเอ้ยพุ่น ว่ามีดอกว่าไป <laughs> ของว่าแมนของบักไทย ครับปิ้งไก่ นี่น้ำปั่น นะครับขนมครกพี่น้อง น้ำแข็งใส ครับขนมครก ไทยพี่น้องเบิ่งบ่เบิดหรอกครับเอ้ยหลายครับ ทั้งไงทั้งหลาย ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ส้มตำลูกชิ้น เป็นตาสอนมาพี่น้อง
นี่คนเที่ยวยำกันละนี่
นะครับ ครับ เป็นตาสอนมาพี่น้องทางโซนเมืองไทยทางโซนเมืองลาวแล้วครับเด้อ พูนครับบรรยากาศดีๆครับเนาะ มานะครับเด้อมาเที่ยวกับพ่อยีซีวันนี้ครับเนาะ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย คนไหลเลยครับ อันนี้ยังหน่อยนะครับนะแต่พ่อยีซี ที่พาเข้าไปเที่ยวปริทนนี่ครับโอ้เห็นไหมครับเห็นปลายมือพ่อยีซีพอผมได้พาเข้าไปทางไหนนะครับเนาะของเล่นปริทนเป็นคล้ายๆแดนเดลมิตเมืองไทยเรานะครับเนาะเข้าไปครับว่าทางโซนยุโรปเป็นเทศแบบใดนะครับเนาะที่เคยคือกันกับโซนเมืองไทยเขาไหมเดี๋ยวไปยีซีที่พาเข้าไปชมนะครับเด้อ ช่วงนี้เขามาหาแล้วอยู่แล้วกินกันนะครับเนาะ มาวัดไทยมาเออมาเป็นวัดไทยวัดเขมรนะครับเนาะนี่วัดเขมรนะครับเด้อข้างในนี่ครับเนาะเอามาได้เข้าไปนะครับเนาะอ่า ครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งหนีไปทางไหนเด้อ เออรีดได้น้ำแข็งใส่พี่น้องเว้ย <laughs> หาแล้วยูโรพี่น้อง ไปครับไปไหนย่างไป นี่ครับ ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะโอ้โคตรหลายครับหาซื้อยอดยูเนาะกินก็ยากพี่น้องเอ้ยโคตรหลาย จะไปซื้อเอาตามบักฮุงอีกว่าท่านว่า มาพี่น้องมา เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่แวะเข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่สีเลยนะครับเด้อ สับสะไคร่ ข้าใบมะกรูดก็สับเข้าไปเลยครับเนาะ เพื่อนเก่าก็ฝากไลค์ เพื่อนใหม่ก็ฝาก subscribe เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเนาะนี่ครับปิงีซีพาเที่ยวนะครับนะมื้อนี้ อากาศดีวันอาทิตย์คนไหลเลยพี่น้องเอ้ย เกิดมาไม่เคยพ่อเคยเห็นลายก็ใครเนี่ย คนไทยในต่างแดนพี่น้องเอ้ย นานาชาติมารวมกันอยู่นี่นะครับเนาะ ไปครับไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ชมกันยาวๆ นี่ครับน้องเซก็มาแล้วมาแล้วให้ให้ให้ตาสมบัติเบิ้งเนาะ <laughs> นี่ครับ
ไอ้ฟิลิปเด้
สมหมูพี่น้องมั้งพุ่นล่ะ ปลาหมึกพี่น้อง
นี่อย่างไหนน่ะไหนอย่างไหนปลูกสมบูรณ์
มะยม
อามายม เดี๋ยวเลยปลาไปจำไป
พุ่นล่ะครับคนมา
ไม่เห็นจ้า นุ่นบอกย่างตรงมาล่มเลย
ชมไปกันเลยยาวนะครับเนาะ
มันเป็นที่นี่สุกกับไม่สุกติดนะ
นี่ครับ จะมีของอยู่ของกินขนมจีนตำส้มเผ็ดเผ็ดปลาทูทอด ส้มตำนะครับ แม่ค้าคนสวยเป็นคนตำนะครับนะนี่ครับ
สองอันสุดท้ายแล้วค่ะ มึงว่าอะไร
เอาไอ้นี่ไหมคะเป็นตับ
นี่ครับแม่บ้านกำลังสั่งส้มตำ ข้าวเหนียวอะไรไปนั่งกินกันนะครับเนาะเราจะ พาไปเที่ยว กินแล้วนะครับเนาะหา แนวใส่ลำใส่ใส่ท้องของกันนะครับเนาะ <laughs> ใครจะพาเดินเที่ยวเที่ยวอีกนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆเลยครับเนาะโอ้ยเป็นตะสอนหลายหลายพี่น้องเลย พวกนี้ซีก็เพิ่งมานี่แหละครับเนาะวัดเขมรกับปาริโทนนะครับเนาะเป็นสวนสนุกใหญ่ที่สุดในปารีสนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเที่ยวสวนสนุกนะครับเนาะ คลิปนี้เอามาเที่ยววัดเขมรก่อนนะครับเนาะมา เบิ่งนานาชาติมารวมกันอยู่นี่นะครับเนาะ สารพัดสารเพพี่น้องเอ้ยคน พี่น้องมาเบิ่งของกิน <laughs> ได้บรรยากาศบ่พี่น้องเบิ่งดูวางใส่กับปลาหญ้าเลยสุดยอดเลยครับพี่น้องเลยแต่บรรยากาศ นี่ครับ วิลิปอาริสสาวปุยสาวแปว เออยูทูบเบอร์ อืม
เอาเข่าบอกฟิลิปโอ้ยวางมันจะดีไหมลูก
เป็นตาหน่ายอีหลีนะครับเราคนไหลเลยครับ
เด้อค่ะเด้อต่ำสมนะคะเด้อ
เอาแม่บ้านแม่บ้านสวัสดีพี่น้องนะแม่บ้าน
สวัสดีค่ะ
ไอ้ครับมาพาลูกพาหลานมาเที่ยวพี่น้องเอ้ยพุ่น
นี่จะถามมาอย่างลูกถามมาอย่าง
ครับ คลิปนี้พ่อยี่ซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อคลิป มาเที่ยววัดเขมรนะครับแล้ว ถ้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พ่อยี่ซีแล้วไม่ได้ครับเด้อเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปครับผม บายบาย